นี้เรามาทำน้ำผักปั่นแพลนต์เบสเพิ่มสารอาหารกันเถอะค่ะ เริ่มแรกก็ขอไปดูในครัวก่อนเลยค่ะว่าผักเหลืออะไรบ้าง จะเหลือกะหล่ำปีม่วงกะหล่ำปีขาวแล้วก็ฟักทอง ผักที่เหลือก็ไปหาซื้อที่ตลาดนัดกันค่ะ ก็จะไปตามหาข้าวโพดแล้วก็แครอทค่ะ ฝนก็ตกฉ่ำมากได้แค่ข้าวโพดมาถุงเดียวส่วนแครอทไม่มีเลยหนิงก็ไปหาแครอทมาจนได้ก็คือร้านขายของแถวบ้านค่ะให้ครบแล้วค่ะวัตถุดิบของเราไปเตรียมล้างทำความสะอาดกันดีกว่า การล้างผักของหนิงเนี่ยต้องใช้น้ำยาล้างผักมาช่วยด้วยเพราะไม่รู้ว่าผักปนเปื้อนอะไรมาบ้าง แช่น้ำยาล้างผักสักแป๊บก็เอามาล้างทำความสะอาดอีกรอบค่ะ ในส่วนของการทำน้ำผักปั่นแพลนต์เบสในครั้งนี้ใช้ผักอยู่ ห้า อย่างค่ะ จะมีข้าวโพดแครอทฟักทองกะหล่ำม่วงและกะหล่ำขาวค่ะ เริ่มจากการหั่นข้าวโพดไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะมันมีเยอะมาก เห็นอะไรใหม่ๆไหมคะ เรามีเขียงใหม่แล้วนะ ไม่ได้ใช้เขียงไม้แล้วค่ะ คอมเมนต์เพื่อนๆมาบอกว่าเปลี่ยนเขียงไม้ได้แล้ว วันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะคะ เขียงสแตนเลสสามหนึ่งหกที่คนใช้เยอะมากในตอนนี้ มาที่หั่นผักต่อค่ะ เมื่อกี้หั่นแครอทหั่นฟักทอง หั่นกะหล่ำขาวแล้วต่อด้วยกะหล่ำม่วงเลยค่ะห้าอย่างหั่นเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราเตรียมมาแพ็คใส่ถุงแช่ฟรีซกันค่ะ ในหนึ่งถุงหนิงจะใส่ข้าวโพดสามช้อน แครอทสองช้อน ฟักทองสองช้อน กะหล่ำปีขาวและกะหล่ำปีม่วงอย่างละหนึ่งช้อน ก็ทำแบบนี้วนไปค่ะจนกว่าผักมันจะหมด และสาเหตุที่ต้องใส่ถุงแบบนี้เพราะผักสดมันเน่าเร็วมาก ไม่ทันจริงๆค่ะ ก็เลยต้องแช่ฟรีซไว้ รอบนี้ก็ได้ประมาณเจ็ดถุงใหญ่แล้วก็หนึ่งถุงเล็กค่ะยอกินวันละหนึ่งถุงได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ แล้วเราก็มาทำน้ำผักปั่นแพลนต์เบสเพิ่มสารอาหารกันเถอะค่ะ ผักลงไปใส่น้ำหกร้อยมิลลิลิตร ฝาแล้วกดเริ่ม แล้วไปเลือกโหมดทำน้ำข้าวโพด เริ่มต้นใช้งานรอ สามสิบหก นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ นี่นะต้มสุกพร้อมปั่นละเอียดเลยสะดวกกับหนิงมากๆ ได้กินเลยนะคะ ตอนร้อนๆให้ถึงเวลากินก่อนหนิงถึงจะกิน เพราะหนิงอาจจะกินข้าวมื้อแรกตอนเที่ยงอันหนิงจะกินน้ำผักปั่นแพลนต์เบสก่อนมื้ออาหารหลักเพื่อเพิ่มสารอาหารค่ะ รู้ตัวค่ะว่าในมื้อกลางวันที่กินทุกวันอ่ะไม่มีผักในมื้ออาหารเลยเลยคิดสูตรเพิ่มน้ำผักปั่นแพลนต์เบสมื้อนี้ขึ้นมาค่ะ และโดยปกตินะคะหนิงเป็นคนไม่ชอบกินผักเลยคือกินยากมาก น้ำผักปั่นอันนี้ขึ้นมาน่ะคือกินได้สะดวกและขับถ่ายดีคนไหนที่ขับถ่ายยากๆลองใช้สูตรนี้ดูได้นะคะ อย่างนะผักมีกากใยและไฟเบอร์จะทำให้อิ่มท้องอยู่นานไม่หิวจุกจิกด้วยค่ะ คนไหนอยากลองทำบ้างสามารถใส่ผักอื่นๆได้อีกนะคะสำหรับหนิงนะตั้งแต่ทำผักมาค่ะหนิงว่าสูตรเนี้ยอร่อยและง่ายไม่เหม็นเขียวแล้วก็หอมข้าวโพดกับฟักทองมากค่ะหนิงคิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถเพิ่มสารอาหารได้ให้ทุกคนที่ทำตามสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ